สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai ทุกคนครับ วันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับชุดหูฟังเอียบัดรุ่นแรกจากทาง AFUL ที่ได้ทำการปรับจูนและพัฒนาจนได้แนวเสียงที่ลงตัว กับ AFUL PolarNight รายละเอียดจะเป็นยังไงเรามาติดตามชมไปพร้อมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้าใหม่ๆจากทางเรา Holysai ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราตามไปดูพร้อมกันเลยโอเคไปลุยกัน AFUL PolarNight ชุดหูฟังเอียบัดรุ่นแรกทาง AFUL โดยงานนี้ครับเขาได้ใช้ driver Dynamic ที่มีขนาดใหญ่ถึง สิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตร โดยการพัฒนาและปรับจูนจากทาง AFUL โดยเฉพาะ โดยภายในตัว driver ครับเขาจะประกอบด้วยไดอะแฟรมแบบ พี ยู Composite PET ที่มีความยืดหยุ่นและทนทานต่อแรงขับ โดยจะทำงานคู่กับชุดแม่เหล็ก เอ็น ห้าสิบสอง รวมไปถึงการใช้เทคโนโลยีที่ทาง AFUL ได้ทำการพัฒนาขึ้นมา ซึ่งเป็นการออกแบบควบคุมการไหลเวียนของอากาศ แบบ Resonance สองช่องสัญญาณ พร้อมเทคโนโลยีลดแรงสั่นสะเทือน ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาเสียงในย่านเบสให้ดีขึ้น และตอบสนองเสียงในย่านเบสได้อย่างลงตัวโดยในส่วนของการออกแบบตัวชุดหูฟัง AFUL PolarNight ตัวหูฟังขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี สาม มิติ ตัว body หูฟังเป็นวัสดุเรซินผสมด้วยโลหะ โดยด้านหน้าตัวหูฟังจะมีโลโก้ AFUL และเกล็ดสะท้อนแสงอยู่ทางด้านใน โดยด้านบนตัวหูฟังครับจะมาพร้อมรูระบายแรงดันตัว driver ที่มาพร้อมกับฟิลเตอร์เนื้อฟองน้ำซึ่งเราสามารถถอดเปลี่ยนได้ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆครับตัวชุดหูฟังจะแบ่งสีข้างซ้ายและข้างขวาออกจากกันได้อย่างชัดเจน โดยข้างซ้ายจะเป็นหูฟังสีน้ำเงิน และข้างขวาจะเป็นชุดหูฟังสีแดง โดยตัวหูจะมาพร้อมโค้ดสัญญาณแบบ เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ ทำให้รองรับการอัปเกรดสายได้ในอนาคต โดยในส่วนของชุดสายสัญญาณที่ทาง AFUL ได้ให้มา จะเป็นสายโค้ดสัญญาณแบบ เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ ที่ภายในจะเป็นเนื้อทองแดงผลึกเดี่ยว มีความบริสุทธิ์สูงไร้ออกซิเจนระดับ ห้า เอ็น วัสดุหุ้มสายแบบยางเกรดคุณภาพ โดยตัวสายจะมีให้เราเลือกซื้อด้วยกันสองแบบนะครับ ได้แก่สายแบบหัวสัญญาณ สามจุดห้า มิลลิเมตร และสายแบบหัวสัญญาณ balance สี่จุดสี่ มิลลิเมตร เพื่อนๆชอบแบบไหนเลือกซื้อกันได้เลยนะครับโอเคครับเพื่อนๆ เรามาดูในส่วนของน้ำหนักตัวชุดหูฟัง AFUL PolarNight โดยเมื่อเราชั่งน้ำหนักตัวชุดหูฟัง ตัวหูจะมีน้ำหนักอยู่ที่ แปด กรัม ถือว่าเป็นชุดหูฟังเอียบัดที่มีน้ำหนักเบามากๆ เฉลี่ยตกข้างละ สี่ กรัมเท่านั้น โดยในส่วนของน้ำหนักของสายสัญญาณจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ กรัม ถือว่าเป็นสายสัญญาณที่มีน้ำหนักกำลังดีทำให้พกพาออกไปใช้งานข้างนอกได้แบบสบายๆ โดยในส่วนของน้ำหนักรวมของตัวหูฟังจะอยู่ที่ สามสิบสอง กรัม ถือได้ว่าเป็นชุดหูฟังที่มีน้ำหนักกำลังดี แถมตัวสายยังม้วนจัดเก็บง่ายทำให้พกพาไปใช้งานได้อย่างสบายๆ โอเคครับเพื่อนๆ ได้เรามาแกะกล่อง ชุดหูฟัง AFUL PolarNight กันแล้ว มาดูกันครับว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้าง แล้วเมื่อเราเปิดกล่องออกมาครับเราก็จะพบกับตัวชุดคู่มือการใช้งาน และใบรับประกันอยู่ภายในกล่อง ต่อมาเราก็จะพบกับตัวชุดหูฟังอยู่ภายใน เรามาดูกันที่ตัวหูฟังกันก่อนนะครับ เมื่อได้ลองจับตัวหูฟังครับ ความรู้สึกอย่างแรกเลยคือ ตัวชุดหูฟังออกแบบมาได้อย่างสวยงาม แถมมีน้ำหนักที่เบา โดยในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆที่ทาง AFUL ได้ให้มาภายในกล่อง ก็จะมีกล่องเก็บหูฟังแบบหนังสุดพรีเมียมให้ หนึ่ง กล่อง ชุดสายสัญญาณแบบ เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ ให้ หนึ่ง เส้น ชุดฟองน้ำสำรองสำหรับใส่รูระบายแรงดันด้านบนตัวหูฟัง คลิปหนีบเสื้อ และจุกหูฟังฟองน้ำให้อีก สาม ชุด และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของชุดหูฟัง AFUL PolarNight แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้นโดยในส่วนของแนวเสียงของ AFUL PolarNight ต้องบอกเลยครับว่าเป็นการจูนเสียงที่ทาง AFUL ทำออกมาได้อย่างลงตัว เป็นแนวเสียงที่เข้าถึงง่าย ฟังสนุก เนื้อเบสมีความแน่นกระชับ ลงได้ลึก speed เบสปานกลาง ให้เนื้อเบสที่มีจังหวะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงกีตาร์เบสหรือกระเดื่องกลอง ก็ขับออกมาได้อย่างมีจังหวะ โดยเฉพาะเพลงแนวป๊อป ร็อก anisong และเพลงตลาดทั่วๆไปก็ฟังได้อย่างสนุก รวมไปถึงเสียงในย่านกลาง ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องหรือเสียงดนตรี ก็ขับออกมาได้อย่างชัดเจนเป็นธรรมชาติ ในด้านเสียงแหลมครับเขาจะแอบนำเล็กน้อย สามารถดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้อย่างชัดเจนหมดจด ปลายแหลมลากไปได้ไกล มีความฟุ้งฟิ้งแอบมีประกายเล็กน้อย โดยในด้านเสียงร้องครับเขาจะออกในโทนอุ่น โดยเฉพาะเสียงนักร้องผู้หญิงที่มีความสดใสชัดเจน เป็นธรรมชาติ รวมไปถึงด้านเวทีเสียงที่จะเน้นในด้านกว้าง ได้อย่างมีมิติ การแยกเสียงร้องและเสียงดนตรีก็ทำออกมาได้อย่างลงตัวทำให้เราสัมผัสได้ถึงทิศทางและตำแหน่งของชิ้นดนตรีได้อย่างชัดเจน โดยรวมนะครับ เมื่อผมได้ลองฟัง AFUL PolarNight ภาพรวมเขาจะเป็นหูฟังที่มีความเป็น Overall ให้เนื้อเบสที่ฟังสนุก มีจังหวะ แต่ยังคงให้รายละเอียดของเสียงได้อย่างชัดเจน แถมยังเป็นหูฟังที่ขับง่าย รองรับการฟังเพลงได้แทบทุกแนว ต้องเรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟังเอียบัดรุ่นแรกที่ทาง AFUL ได้ทำการปรับจูนออกมาได้อย่างลงตัว หากเพื่อนๆกำลังมองหาชุดหูฟังเอียบัดที่ให้รายละเอียดของเนื้อเสียงที่มีความชัดเจน และเบสที่มีจังหวะลงตัว AFUL PolarNight จะตอบโจทย์การฟังเพลงของเพื่อนๆได้เป็นอย่างดี หากเพื่อนๆสนใจครับแวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับเทปรีวิว ชุดหูฟังเอียบัด AFUL PolarNight ในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ หรือใครที่ได้ลองซื้อไปฟังแล้ว รู้สึกกันยังไงบ้าง แวะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ